การร่วมรักกันสุดท้ายมันหักไง
อ๋อ หักได้ด้วยเหรอฮะ
หัก แต่ข้อดีของมันคืออะไรป่ะถ้ามาพบแพทย์เร็วสามารถต่อได้
คือ โอ้โห เอ๊ะหักได้ไงนะฮะ
แต่ห่อเลือด
เขาบอกว่าถ้าเกิดหักเนี่ยมันไม่ได้หักแบบว่า แบบเปลียกมาเลยเหมือนไส้กรอกหรือว่ากุนเชียงแต่ไม่ใช่นะฮะก็คือหักด้านในก็คือเป็นข่าวที่นำมาเสนอแล้วก็มาเตือนกันสำหรับท่านชายต่างๆครับ
เออ ใช่ ทั้งสองเรื่องเลย นะฮะทั้งเรื่องของบนเตียงด้วยหนึ่ง
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการนวดเป็นความเข้าใจผิดกันนะครับสามารถช่วยให้เรื่องของการปัสสาวะเนี่ยดีขึ้นนะครับตรงนี้ไม่ใช่นะฮะการนวดจริงๆเนี่ยต้องนวดตรงบริเวณ ด้านบนตรงแถวกระเพาะปัสสาวะตรงนั้นน่าจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังกันหน่อยแล้วกัน
ครับ ครับนะฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณหมอเขาบอกว่าเวลาไปเจอหมอนวดหน้าตาสวยๆเนี่ยขึ้นมาปุ๊บปรากฏว่าของผู้ชายเนี่ย มันปึงปังขึ้นมาไง
อ๋อ
โอกาสที่มันจะมีปัญหาแบบนี้เนี่ยทำให้ท่อปัสสาวะ ฉี่ไม่คล่องเนี่ยมันก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังกันหน่อย
ครับ ฮะ
มาฝากเป็นเกร็ดความรู้กัน
หลังจากนี้คุณ Piyalak ก็จะไปนวดให้ถูกวิธีแล้ว
ผมนวดแต่ตัวครับ
<laughs> ครับคุณผู้ชม
ดีกว่า คุณ Napat นี่หาเรื่องให้ผมอยู่เรื่อยเลย
<laughs> ไปดูที่จีนกันบ้างที่จีนเขาบอกว่ามีเศรษฐีใจดีขับรถ Audi A4 คันสีขาวมาผ่านไฟแดงปุ๊บ
ครับ
จัดเลย หยิบแบงค์ขึ้นมา100หยวนโปรยเลยฮะ แจก
รวย
รวยฮะเงินมันเยอะ
行驶到长车路
นี่ฮะ
นี่รถที่
段摩
คันที่เขามีลูกศร
เห็น
坐在左后座的人突然将一把100 元大钞撒出窗外。
ชี้อยู่ปรากฏว่านี่เป็นไง โปรยแบงค์
奥迪车撒完钱后并没有停车，随后
รวยขนาดนั้นเลยเหรอ
รวยขนาดนั้น
บ้านเรายังไม่มี
一辆
แบงค์
เลยนะ
飞驰轿车稍微减速后也驶离现场。
มันเหลือฮะเงินมันเยอะที่บ้านอ่ะกลับไปบ้านนี่เปิดประตูบ้านไม่ได้เปิดแล้วแบงค์หล่นทับ
这时，一辆新型的出租车也急刹车停在了人行横道上，
ก็เลยเอามาในรถนี่เป็นไงบ้างโอ้โหเป็นยังไง
คนอื่นเป็นไงอ่ะเห็นปุ๊บ
副驾驶位置快速跑下一位穿条纹
ประชาชนเห็นก็แตกตื่นสิแตกตื่นไม่ใช่ว่า
ฮะ
连续捡了几张钞票。
โปรยลงมาแต่ว่าวิ่งลงไปเก็บเห็นไหมฮะ
那位出租车司机也下车在一边看热闹，大约2、3分
มุมขวาของภาพมีผู้ชายคนหนึ่งลงทุนมากอ่ะ
<laughs> จอด
钟，
จอดรถ
รถ
的捡到钱
ลงมาเก็บแบงค์อ่ะ
ดูท่าทีก่อน
路过的市民也纷纷跑过来捡钱。
ดูท่าทีก่อนเฮ้ยอะไรวะ ลงมาเก็บเลยนี่
捡到钱后，这些人速速离开了
อันตรายไหมนะเพราะว่ามันตรงสี่แยกแล้วก็รถก็วิ่งอยู่
交警介绍说，不少市民到。
แล้วก็หายไปเลย
หายไปเลย
สุดท้ายคนก็รวยเต็มที่
ครับต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยในประเทศต่างประเทศทางแถบยุโรปเนี่ยเคยมีเหมือนกันนะฮะ
ครับ
มีแบบว่าอยู่ดีโปรยแบงก์ออกมาจากบนตึกให้คนมาเก็บกันเขาบอกว่าบางทีเศรษฐีใจดีไง จะไปบริจาคมันก็เดี๋ยวไม่ค่อยมีคนเห็น
ใบละเท่าไหร่นะ
100หยวน
100หยวนหลายสิบใบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเป็นกรรมอ่ะโปรยเลย
นี่รวย
รวยใช่ไหมเดี๋ยวผมทำบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปหน้าตึกโปรยเลย
เอาเลยนะฮะตรงตึกนี้
ปรากฏเป็นแบงค์ปลอม
นี
แม่บ้านเรียกอีกมาเก็บความสะอาดเดี๋ยวนี้
่ โดนจับอีกนะฮะพูดถึงเรื่องของทางประเทศจีนแล้วผมพาไปที่ทางคาซัคสถานนะครับเขาได้มีการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา
<laughs>
เรื่องเกี่ยวกับรถเหมือนกัน
โชว์รถเลยป่ะฮะ
เรื่องของที่จอดรถ
อ๋อคือโชว์ว่าตรงนู้นเป็นที่จอดรถตรงนั้นดีตรงนั้นดีนี่ไหม
ไม่ใช่เลยเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีปัญหาคือรถเยอะ
เป็นยังไง ครับ
บ้านเมืองเขารวยนะครับเพราะว่าเป็นประเทศเรื่องของการค้าน้ำมันทำให้รถเนี่ยเยอะมากทีนี้
เอ๊ะนี่จอดผิดป่ะเนี่ย
การจอดรถ <laughs> มันเป็นแบบนี้เขาก็เลยมีการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา
โอ้โห
อย่างหนึ่งนะฮะโดยการเป็นการโพสต์ภาพประจานพฤติกรรมการจอดรถที่น่าเกลียดที่สุดของโลก ของชาวคาซัคสถานในหลายรูปแบบด้วยกันเอาไทยไปด้วยได้ไหมอ่ะเห็นป่ะคุณอาภาที่เมื่อกี้บนสวนดอกไม้ยังโผล่ขึ้นไปด้านบนเลย
ขนาดนั้น นี่ ยังอุตส่าห์ไปจอดนะฮะ
และนี่จอด ข้ามทางม้าลายแบบนี้
โอ้โห
โอ้นะฮะจอดช่วยจริงๆนะครับผู้คนในประเทศนี้แต่ว่ารวยนะดูอย่างคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนี่เหมือนจะเป็นปอร์เช่คาเยนนะฮะ
โอ้โห คือแบบบ้านเมืองเขา
นี่ดูเห็นไหมฮะ
ส่งออกน้ำมันใช่ไหมฮะ
ทีนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยคุณภัทร
ครับ
คือบ้านเราก็จอดลักษณะแบบนี้เหมือนกัน แต่ที่สำคัญคือมันไม่มีเว็บไซต์เนี่ยในการแฉ
ต้องสร้างเลยนะฮะแฟนๆ Facebook เนี่ยจัดเลย
ถ้ามีเนี่ยแบบนี้เลย นะฮะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคุณภัทรรู้ไหมพอหลังจากที่สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วมีการที่จะให้คนอื่นเนี่ยส่งภาพการประจานว่าการจอดรถของผู้คนในประเทศนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างปรากฏว่าหลังจากนั้นส่งมาเลยทั้งหมด 1,500 ภาพในการร่วมประจานนะครับแล้วเว็บไซต์นี้ก็เป็นที่นิยมอย่างมากโดยตำรวจถึงกับนำภาพเหล่านี้มาเป็นหลักฐานในการตั้งข้อหาแก่พวกที่จอดรถผิดๆบางทีถ่ายรูปของป้ายทะเบียนไว้เลยคุณภัทร
ครับ อ๋อก็ดีเหมือนกันฮะเป็นการประจานผ่านเว็บไซต์
เอาบ้างไหม
เมืองไทยต้องจัดแล้วอย่างนี้เพราะว่าอย่างที่คุณ Piyalak บอกว่าโอ้โหจอดรถเนี่ยบางทีไม่มีที่จอดไงก็จอดซ้อนคันกันตึมเลย บางทีตามเส้นทางอย่างมีผมเคยดูข่าวอยู่แถวเกษตรนวมินทร์แถวนั้นร้านอาหารเยอะแต่เขาห้ามจอดไงริมถนนแต่บางทีถ้าเกิดร้านอาหารเยอะไม่มีที่จอด
ครับ
ก็จอดซ้อนคันกันกินเลน 2-3 เลนตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ทีนี้ต้องมาดูกันฮะเอาลงเว็บไซต์ประจานอย่างนี้แหละ
ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ ในเว็บไซต์พันทิปก็มีประจานหลายครั้งใช่ไหมที่ล่าสุด เราเคยเล่าข่าวไปแล้วก็คือเรื่องของรถสปอร์ตคันหรูสีดำใช่ไหมฮะ
อันนี้ขับสวนเลนเลยใช่ไหมฮะ
ขับสวนเลนโดนถ่ายรูปลงพันทิป
ครับ
ประจานคนก็กระหน่ำเข้าไปรุมด่าแถมขุดคุยประวัติเสียหายหมดฮะ
เสียหายนะฮะระวังไว้ดีกว่าในโลกของโซเชียลมีเดียในแบบนี้นะครับสามารถส่งข้อมูลกันได้ง่ายนะฮะโลก
ครับ
IT เนี่ยก็สามารถที่จะเผยแพร่ข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
อย่างคาซัคสถานอย่างที่บอกไปนะครับประชากรของเขาเนี่ยมีรถถ้าเทียบเป็นสัก10คนมีรถสักประมาณ5คนน่ะคุณภัทร คือเยอะมากบ้านเมืองเขารวย
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็อัตราส่วนนะครับในการใช้รถใช้น้ำมันเนี่ยมีสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนรถยนต์ที่ผลิตออกมาเนี่ยมันก็เยอะหาที่จอดรถก็ยากนี่ก็เลยเจอปัญหาแบบนี้ไป
ลำบากใช่ไหมฮะไปที่อังกฤษกันบ้างพอดีว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งฮะเขาไปเที่ยวที่ริมชายหาดที่บริเวณของเมืองลินคอนเชียปรากฏว่าไอ้ระหว่างที่นั่งดูลูกๆอยู่นี่ฮะ ริมชายหาดก็ปรากฏว่า ถ่ายกล้องไปไงแต่ทะเลหน่อยทะเลนี่สีสวยสดใส
ครับ
ปรากฏว่าเฮ้ย มันมีอะไรดำๆไว้ผุบผุบโผล่โผล่อยู่กลางน้ำ ครั้งแรกก็คิดว่าเป็นสาหร่ายหรือเปล่า มองไปมองมาเอ๊ะไม่ใช่เลยมันมีมุดเข้ามุดออก
ไกลๆอ๋อนี่ไงนี่ไง
มุดขึ้นมุดลงนี่นะฮะ
ขึ้นมาแล้ว มีสามหน่อขึ้นมา
มีเป็นสามหน่อขึ้นมาเขาบอก นึกถึงอะไรแน่นอนในหัวตอนนั้นแวบขึ้นมามันคือไดโนเสาร์คอยาวหรือที่เขาเรียกกันว่า เนสซี แห่งทะเลล็อกเนส
ทำไมไม่คิดว่าเป็นพวกฉลามที่มันมีอยู่ทั่วไป
นั่นน่ะดิ
<laughs> เหมือนคนไทยแน่ๆเหมือนคนไทย
จาก ทะเลสาบมันก็คือน้ำจืดแล้วมันจะมาโผล่น้ำเค็มได้ยังไงนี่ฮะปรากฏว่าผู้เชี่ยวชาญก็บอกแล้วว่าเอ๊ะ
อืม เออ
บริเวณนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นฉลามประเภทหนึ่งที่เขาบอกว่าชื่อว่าฉลามบาสกิน
อืม
ฉลามบาสกิ้งเนี่ยคือจะเป็นฉลามที่ปากมันจะใหญ่หน่อยปากมันจะใหญ่หน่อยเดี๋ยวทีมงานเอาภาพขึ้นมา เป็นฉลามที่ปากใหญ่แล้วก็
โอ
ค้วามใหญ่เป็นอันดับ2 รองจากฉลามวาฬ
ย อุ้ยรูปภาพด้านขวานี่นานมากแล้วโอ้โห
คุณไหม นะนี่ฉลามบาสกิ้งเห็นปากไหมครับมันเป็นฉลามโบราณตัวจะใหญ่หน่อยแล้วก็อ้าปากกินพวกปลา
ไอ้ตอนนี้ยังมีปะ
มี
ยังมีอยู่จริง
ปัจจุบันยังมีอยู่จริงฮะแล้วเสร็จแล้ว
ใหญ่เป็นอันดับสองใช่ไหม
ใช่ฮะลองจากฉลามวาฬเขาบอกว่าใหญ่สุดที่เคยจับได้เนี่ยยาวกว่า12เมตร
อ๋อ อืม
ยาวมากแล้วเสร็จแล้วมันก็จะว่ายน้ำเชื่องช้าไงตัวมันใหญ่มันก็ว่ายอยู่บนผิวน้ำกินพวกแพลงก์ตอนกินพวกปลาตัวเล็ก
ครับ อันนี้เนสซีตอนสมัยเด็กๆผมก็เคยเจอภาพนี้จำได้
จำได้ไหม รูปนี้ โด่งดังมากเขาบอกว่าตัวนี้แหละมันคือตัวเนสซี สัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์โบราณปรากฏว่านะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเอาเนื้อเยื่อมาตรวจหน่อยมาตรวจกันปรากฏว่าเป็นฉลาม
อืม
บาสกิ้ง
อ๋อ
ไม่ใช่เนสซีอย่างที่คิด
อืมสองตัวด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันมีสามครีบอะเนอะ
เมื่อนำภาพมาเปรียบเทียบกัน ใช่ใช่เสร็จแล้ว
อาจจะเป็นสามสองตัวได้
ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่นำภาพมาเปรียบเทียบกันจะเห็นว่าลักษณะเนี่ยพอลากขึ้นมาจากทะเลเห็นไหมฮะมันมีครีบเหมือนกันหมดเลยมีครีบข้างๆห้อยลงมาส่วนตัวข้างหน้าหัวจะใหญ่หน่อยแต่ว่าตรงแก้มเนี่ยอาจจะเป็นพวกไขมันหรือว่าเนื้อมันก็ย่อยสลายไปแล้วก็เหลือเป็นแค่โครงกระดูกสันหลังยาวๆมันก็เลยมองเหมือนหัวไงเหมือนหัวไดโนเสาร์ยาวๆนี่
ครับ อืม อ๋อ ครับ อ๋อแต่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ถ้ามีนี้ก็โอ้โหถือว่าเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่แต่ก็ยังไม่ใช่เหมือนเดิมแต่ที่เมืองไทยก็มีก่อนหน้านี้ที่โคราชใช่ไหม
ครับ โอ้โหโด่งดัง ชาวบ้านไปมุงดู
เขานึกว่าเป็น พญานาคถ้าเป็นเมืองไทยไม่ใช่เนสซีถ้าเป็นเมืองนอกนี่เนสซีเมืองไทยนี่พญานาค
<laughs> พญานาค เขาก็บอกเฮ้ย ใช่มีตัวอะไรผุบผุบโผล่อยู่กลางแม่น้ำที่โคราชชาวบ้านก็บอกมามุงดูกันต้องเป็นพญานาคแน่เลยมีสีเขียวๆขาวๆเลื่อมๆน้ำเงิน
เออ เออเออเออ
ไปมาผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูข่าวมาแล้ว
ครับ
ปลาชะโดฮะ
ปลาชะโดมันเป็นบึงน้ำแบบนี้เลยตอนแรกพอเจอปุ๊บเนี่ยหลายคนก็ตกใจนะครับแล้วก็ไปเรียกเพื่อนบ้านมาดูด้วยกันก็คิดว่ามันจะไม่โผล่ขึ้นมาอีกปรากฏว่ามันมาโชว์ตัวเรื่อยๆเลย <laughs> ตามรอบเวลา
ใช่ ใช่ครับ
ไปมาเป็นปลาชะโดครับคุณผู้ชมฮะ
ก็ดูกันไปนะฮะเมืองไทยชอบมีอะไรแปลกๆ
เออ คราวนี้ไปที่ทาง ต่างประเทศแล้วยุโรปสหรัฐอเมริกามาที่ไทยแล้วคราวนี้ไปที่ญี่ปุ่นบ้างคุณภัทรคราวนี้ไปเจออะไรบ้าง
มีอะไรฮะ ที่ญี่ปุ่น
ถามคุณภัทรดีกว่า
เขาบอกว่ามันมีภาพล้อเลียนเหมือนกันนะฮะเป็นภาพจากเพจชื่อว่าเฮ้ยนี่มันตัดต่อชัดๆแน่เขาก็นำภาพข่าวเกี่ยวกับการที่ชาวบ้านไปเจอ ไอตัวสัตว์ประหลาดในน้ำเนี่ย บึงแบบเขียวๆเลื่อมๆอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าโผล่ขึ้นมา ไม่ใช่ปลาแล้ว ไม่ใช่พญานาคด้วยแต่ว่าเป็นก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่าอ๋อโผล่ขึ้นมาอันนี้ที่ญี่ปุ่น
<laughs> ครับ
โอ้อันนี้ไม่ใช่ข่าวแล้วอันนี้มั่วแล้วตลกขำๆแล้วใช่ไหม
<laughs> เป็นภาพตัดต่อสามารถเข้าไปดูได้ในหน้าแฟนเพจ
เดี๋ยวลงกันไว้
ไลค์บุรี
นะฮะ
ลงไว้แล้วฮะเข้าไปดูไว้ได้เลยถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นภาพว่าตัดต่อแล้วมันจะฮาไงเข้าไปดูได้ในหน้าแฟนเพจไลค์บุรี
นี่ไปสัตว์ตามทะเลท้องทะเลต่างๆเยอะแยะแล้วคราวนี้มาที่เจ้าเหมียวน่ารักน่ารักบ้าง
ออกเป็นยังไงวันนี้
แต่เจ้าเหมียวตัวนี้นะฮะวันนี้ที่พามาดูเป็นเจ้าเหมียวตาบอด
อ๋อ
แต่มันเก่งไงดิ
แล้วมันเป็นยังไง
คือมันเป็นศิลปินไงคุณภัทร
อันนี้ไม่ใช่ตาตีใช่ไหม
ไม่ใช่ตาตีตาบอดแต่บอดตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆคุณภัทรคุณผู้ชมฮะมันชอบเล่นเปียโน
ครับ เอาเล่นยังไงนะฮะ
แมวตาบอดตัวนี้ชื่อว่าสตีวี่นะครับ เป็นแมว ของเมืองแคมบริดจ์ไชร์นะครับของอังกฤษก็สร้างความฮือฮาให้กับผู้พบเห็นเลยเพราะว่ามันมีพฤติกรรมในการชอบเล่นเปียโนโดยเจ้าของนะครับก็คือนายเบอร์เล่สตีทผู้ช่วยเจ้าของร้านค้าแห่งหนึ่งเขาบอกว่ามันเนี่ยชอบเสียงเปียโนมากเลยคุณภัทร
ครับ
ก็คือชอบปีนขึ้นมาที่ตักแล้วก็ตอนที่เขากำลังเล่นเปียโนอยู่ แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่ามันเนี่ยเกิดมาตาบอดหรือว่าอะไรคือเป็นแมวจรจัดมาเนี่ยแหละนะครับบรรดาพนักงานในร้านเนี่ยก็เชื่อว่าการทำให้มันได้ยินเสียงแล้วก็เป็นการช่วยรักษาอาการตาบอดของมันก็คือการเล่นเปียโนลักษณะแบบนี้แล้วมันก็ชอบมากนะครับเจ้าสตีวี่เนี่ยสามารถเล่นได้เป็นเพลงเลยมีประสาทด้านการรับฟังที่ดีอย่างน่าทึ่งเลยสำหรับชื่อของมันที่ถูกตั้งตามชื่อของสตีวี่วันเดอร์ศิลปินนักร้องเพลงผู้เล่นเปียโนชื่อดังนี่ตั้งให้เลยเป็นแมวจรจัด
ครับ ครับดูแล้วก็มีเสน่ห์ไหมนะมันยื่นขาหน้าไปกดเป็นโน
เสียดายคลิปวิดีโอพอดีมันโหลดไม่ได้
ครับ
แต่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเอานำมาให้ชมกันเดี๋ยวยังไงเผื่อเอาไปลงไว้
เอาไปลงไว้ ในหน้า Facebook คลิกเข้าไปชมกันได้
นะฮะ นี่เป็นกลิมมิกเอามาให้ดูกันคร่าวๆก่อน
ใช่ฮะ แต่ว่าวันนี้เรามีคลิปส่งท้ายก็แมวเหมือนเดิมเคยเห็นไหมแมวตาม
ครับ
Facebook เขามีการแชร์กันที่ตัวมันจะฟูๆหน่อยแล้วก็ตาแป๊วๆอ่ะที่ดูเหมือนเฮ้ยนี่มันตุ๊กตาหรือเปล่าปรากฏว่าทางทีมงานของเราก็ไปค้นเจอมาใน Facebook เขามีการโพสต์ไว้เมื่อปีประมาณ 2011 เมื่อปีที่แล้ว
ครับ
มีการโพสต์ไว้ปรากฏปัจจุบันมีคนเข้าไปดูกว่า 7 ล้านวิวแล้วฮะ
โอ้เยอะขนาดนั้น
เยอะขนาดนั้นแต่ว่าน่ารักเช่นไรนะฮะเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยช่วงนี้ครับ
ครับ
相手に鮮やかな攻撃を披露します。